เดี๋ยวมาชมเหรียญหลวงปู่ ศิลานะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ วันนี้สั่ง พัสดุมาแพ็คอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นรุ่นไหน ตอนนี้กำลังแรงครับผม จับต้องได้เป็นบางรุ่นนะครับ ราคา บางรุ่นก็แรง บางรุ่นก็ พอได้นะครับ ก็เช่าหาระวังกันนะครับ ของเก๊อาจจะเยอะนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าใครก็ รีบเก็บรีบ สะสมนะครับ ดูกันครับว่าเป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็น รุ่นดวงเศรษฐีนะครับ รุ่นหนึ่ง ก็เช่ามา ในราคา 1,200 บาทนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในเลยนะครับ รุ่น พระผงนะครับ ดวงเศรษฐี หลวงปู่ศิลานะครับ มาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่นะครับผม สวยงามนะครับ มวลสารก็ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ ก็ มาแรงเหมือนกันนะครับผม กระแสมาแรงแล้วก็มาแรงตาม ปาฏิหาริย์หลวงปู่ครับ ใครมีไว้ก็จะเป็นมหาเศรษฐี นะครับผม รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พระผงดวงเศรษฐีนะครับ รุ่นแรก เดี๋ยวมาชมด้านหลังนะครับ แกะก่อน ชมด้านหลังนะครับในด้านหน้า ฟึบ ก็ให้โอเค มวลสารเยอะมากครับนี่หลวงปู่เมตตานะครับมวลสารนี่ นะครับ โอเคสำหรับ ดวงเศรษฐีนะครับ รุ่นนี้ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ จะมีคลิปหลวงปู่ รุ่นใหม่ๆมาให้ชมนะครับผม โอ้องค์นี้ครับ มวลสารเยอะนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ชมผู้ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ